สวัสดีค่ะ N'Ruangkao ค่ะ
สวัสดีครับน้องมังกรครับ
วันนี้พวกเรานะคะก็จะมารีวิวหม้อไฟหม่าล่าค่ะ นี่นะคะเราสั่งมาจาก Lazada นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ นี่เป็นรสไส้กรอกนะคะ ดูสิคะขนาดใหญ่มาก ลองเทียบกับมือน้องมังกร โอ้โห สองมือยังไม่เต็มเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกัน เขาก็ให้ใบมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูข้างในกันค่ะว่ามันเป็นมีอะไรบ้าง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ
มีอีกชั้นหนึ่งด้วย
แล้วก็นี่ค่ะ มีอุปกรณ์ต่างๆ ไส้กรอก แล้วก็อันนี้เป็นซอสค่ะ
ตะเกียบ
แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ทำให้หม้อนี้มันร้อนนะคะ เราจะได้
ต้องใส่น้ำเข้าไป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอาเส้นเนี่ยนะคะ
ขั้นตอนแรก
ใส่ลงไปก่อน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนแรก
เส้นอย่างเดียวก็เต็มแล้ว
จะใส่เครื่องเครื่องที่เป็นเป็นผักนะคะ
โอ้เป็นก้อนเลย หมดแล้ว
ไปเราก็จะใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ อ่า แล้วก็ใส่ไส้กรอกค่ะ
บีบไม่ออก อุ้ย
จะเทซอสหม่าล่านะคะ อ่า บีบบีบ เทไปให้ทั่วเลยนะคะ
โดนแล้ว
ต่อไปนะคะ เราก็จะเทน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ
ป้าป้า
ก็จะใส่ซองทำความร้อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำนะคะ ให้ท่วมซองเลยค่ะ
เอาอีก
พอเราปิดฝาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาลองเปิดกันดูค่ะ โอ้ ดูสิคะมันก็จะเดือดข้างในนี้นะคะ นี่นะคะ มันเป็นซอสหม่าล่านะคะ วันนี้ N'Ruangkao แล้วก็ N'Monggon ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ